ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ สองปีสองพศเช่นเดิมสองเหรียญเช่นเดิมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ แสงเทียนครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมกันเพราะว่าเหรียญ ห้าสิบสตางค์หรือว่าเหรียญหนึ่งบาทครับเริ่มหายากเข้าไปทุกทีแล้ว ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องเราสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญ ห้าสิบสตางค์ครับรุ่นนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับ นี่ครับ ก่อนที่จะไปดูราคาของเหรียญนะครับ เราก็ควรจะมารู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ประเภทหมุนเวียนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางสิบแปดมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบสี่กรัมนะครับ สองจุดสี่ กรัมนะครับขออนุญาตครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าสิบสตางค์นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับจะเป็นรูปของพระธาตุวัดดอยสุเทพนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เองนะครับ ส่วน ขอบเหรียญเบื้องบนนะครับที่อยู่ฝั่งขวามือครับ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ด้านขวานะครับตรงข้างนะด้านขวานะครับ ก็จะมี เลขบอกราคานับเลขห้าสิบไทยนะครับ และส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขห้าสิบอาราบิกนะครับ ซึ่งจะมีคำว่าสตางค์นะครับ คั่นอยู่ อยู่ตรงข้างล่าง ฐานของพระธาตุนะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการประเมินราคาไว้อยู่ที่ เหรียญละสิบบาทนะครับซึ่งเป็น ถือว่าดูดีนะครับเหรียญละสิบบาทสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ รุ่นนี้ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ ดูไว้ครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับอยู่ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะครับ สำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา สวมเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ครับ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับจะเป็นรูปพระธาตุวัดดอยสุเทพนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ของเรานี่เองครับ ส่วนเบื้องบนนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย แล้วก็ปีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ ส่วนตรงข้างนะครับ ด้านขวาของเหรียญนะครับ จะเป็น เลข ห้าสิบไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นเลขห้าสิบอาราบิก แล้วก็มีคำว่าสตางค์ครับอยู่ใต้ฐานของ พระธาตุดอยสุเทพนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็น เหรียญหายากติดลำดับที่เก้านะครับ ของจำนวนเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ซึ่งราคาที่ประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สามสิบห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านจากการใช้งาน ราคาจะอยู่ที่เหรียญละสามสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าสูงนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญรุ่นนี้ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ รู้จัก ข้อมูลนะครับของเหรียญห้าสิบสตางค์ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆ ซึ่งของแต่ละรุ่นนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้า มี ความหมายมีคุณค่าของมันในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญบาทนะครับ ซึ่งมีข่าวจากวงใน บอกมาว่ากลุ่มนักสะสมเหรียญเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้า นี้นะครับ อีกไม่นานครับคงราคาอาจจะ พุ่งสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวครับ เนื่องจากว่าจะไม่มีการผลิตเหรียญรุ่นนี้ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าออกมาอีกแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตข้อมูลมาให้ท่านรับชมกัน ทุกวันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ